ยายนั่งทำอะไรกัน
<laughs> ยายมานั่งดูดอกเทียนนะพี่น้องนี่
มีผู้พิทักษ์ด้วย
สวยมากเลยนะคะนี่
โอ้ยสวยจริงด้วย
เออ มันดอกแบบ ตัดกันขาวชมพูสวยๆมากเลยค่ะ และนี่ก็นี่ ตัดกับแดงเนาะ
อืม สีแปลกมาก
เออ นี่สีขาวก็ขาวบริสุทธิ์สวยสวยมากเลย เป็นพวงเป็นย้อยบาก อันนู้นนู้นนู้นสี สีชมพูอะข้างในนู่นน่ะ
สีแซ่บมาก
นี่ดอกไอ้เมล็ดกำลังนี่แล้วค่ะนี่เมล็ดก็ออกมาเยอะเลยนะ นี่เราก็จะไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะพี่น้อง โอ้เมล็ดก็เยอะมากเลยเนาะสมัยเด็กเราก็เล่นกันนะไปจับให้เขา แตกออกมาสวยนะ นี่เมล็ดพันธุ์ก็ออกมาเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็สีม่วง เวลาเขาบานเต็มที่แล้วนะเขาก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ นี่ดูดิ แล้วก็จะเอาออกอย่างนี้เอา เอาดอกเก่าออก เขาก็จะเห็นเมล็ดของเขา นี่ นี่เมล็ดก็เป็นขยายพันธุ์ต่อนะคะ อีกหน่อยยายก็จะปลูกไว้เต็มสวนเลยนะ ให้เขาบานแบบ
อืม
โอ้ย บานแล้วมันสดชื่นนะเห็นแล้วสดชื่นนะ
เหมือนมีกลิ่นด้วยไหมคะเนี่ย
หอมค่ะ หอม กลิ่นหอม หอมอ่อนๆ สวยมากแล้ว แล้วก็อยู่นานด้วยนะคะ บานนานด้วยนะ สองสามอาทิตย์แล้วยังอยู่นะคะนี่ โอ้ดีจริงๆ ปลูกไว้ต้นหนึ่งก็ สามารถได้ชมตลอดทั้งเดือนทั้งปีเลยนะ ขึ้นไป ดอกเก่า อันนี้ไปเป็นเมล็ดแล้วก็ดอกใหม่ก็ขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ ดูดิ โอ้ดีจริงๆ ทำให้เราสดชื่นนะ <laughs> ยายมานั่งชม ก็สวยจริงๆเลยนะคะนี่สวยมากเลยนี่ โอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ รอบตัวเรานี่แหละค่ะ มีความสุขมากเลยนะ เห็นต้นไม้เห็นดอกไม้ที่เราปลูก สดชื่นเราก็สดชื่นไปด้วยนะพี่น้อง นี่ความสุขเขาบอกอยู่รอบตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องไป สรรหาที่ไหนแล้วเนาะ นี่รอบบ้านของเรานี่รอบตัวเรานี่เลยปลูกต้นไม้ไปย่างเราเราก็มีความสุขนะ <laughs> การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ จากเมล็ดแล้วอะพวกกิ่งพวกกิ่งพวกนี้ค่ะ เด็ดเด็ดแล้วหรือตัดนะคะ ปัก ปักลงดินเขาก็เจริญเติบโตให้เราได้เลยนะพี่น้องค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายเลยนะ ได้หลายวิธีเลยนะ แล้วก็ทนมากเลยนะคะ ดอกนี้ หามาปลูกไว้นะคะพี่น้อง ความสุขจริงๆค่ะ สวยจริงๆเลย เดี๋ยวยายจะนี่ ตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อนะคะ อย่างนี้ไหลแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยริดออกมาก็ ปักได้เลยนะคะนี่พี่น้อง ปักชำน้ำหรืออะไรก็ได้นะ โอ้ ขยายพันธุ์ก็ง่าย เจริญเติบโตก็ได้ดี สุดยอดจริงๆค่ะ ดอกเทียน สวยจริงๆเลย